านที่ทาง ตลาดวิถีธรรมบอกนะ หนึ่งส่งข้าวเปลือกไปตามสวนต่างๆนะ ที่ละ100กิโลกรัมนะส่งไปแล้วนะ ที่ต่างๆ100กิโลกรัมแล้วนะข้าวเปลือกไร้สารพิษนะ จากเกษตรอินทรีย์เลิงนกทาของเราเครือข่ายแพทย์วิถีธรรมเรานะมีข้าวเปลือกไร้สารพิษส่งไปให้แล้วนะ แต่ละที่ สองประสานการเตรียมน้ำมันเขียวน้ำสกัดผงถ่านอ๋อนี่กำลังเตรียมละนะ เราเตรียมสิ่งเหล่านี้เพื่อจะช่วยนะ จะช่วย อันที่สาม ตลาดนำร่องเริ่มแพ็คเตรียมการอ๋อจิตอาสา นะ เราเริ่มเตรียมการ อะไรเนี่ยจะมอบกับผู้อายุยาวและผู้ที่ต้องการ100 ซองข้าวเปลือกพร้อมองค์ความรู้ วันเสาร์ที่เท่าไหร่30และอาทิตย์ที่31นี้พร้อม น้ำกลั่นสกัดนะ สามพลังพุทธะนะสูตรหมอเขียวนะ อีกจำนวน100 ขวดนะ จะประชาสัมพันธ์วันนี้ตกลง นะโอเค นะ เขียนมาก็เอาแบบวันหน้าก็เอาแบบอ่านง่ายหน่อยนะ อ่านได้เท่านี้แหละนะ โอ้ยอ่านยากเกิน อะไรเนี่ยส่งยาเขียวขวดเล็กจำนวน200และ จะส่ง3พลังพุทธะอีก200ขวดไปให้ อ๋อไปให้ทางโน้นนะทางกาฬสินธุ์ดร.สมนาสะอาดอ้าว ได้อ้าวส่งกันไป นะแล้วอะไรเนี่ยนะขายข้าวเปลือกซองละ5 บาท <laughs> มีแจกด้วยมีขายด้วยนะเอาข้าวเปลือกซองละ5 บาทมีแจกมีขาย นะ เอาว่ากันไป นะ อันนี้ก็ใช้ปรับสมดุลในร่างกายของเรานะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ถ้ามีอาการโควิดหรืออาการคล้ายโควิดนะ มีอาการโควิดมีอาการคล้ายโควิดหรือแพ้วัคซีนโควิดก็ใช้แพทย์วิถีธรรมเข้าไป นะท่าน ใช้แพทย์วิถีธรรมเข้าไปลดอาการได้นะไป รักษาพยาบาลไปบรรเทาอาการต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นท้องเสียโควิดนี่บางทีก็มีท้องเสียด้วยนะเนี่ยพวกนี้ก็แก้ท้องเสียได้นะยาสามพลังเหล่านี้นะ สมุนไพรสามพลังเนี่ยนะแก้ท้องเสียได้ นะ <coughs> นะ ก็สามารถลดไข้ได้แก้ท้องเสียได้ ลดไข้นะแก้ไอขับเสมหะนะสามารถลดไข้แก้ไอขับเสมหะนะได้แก้หวัดคัดจมูกได้แก้ท้องเสียได้นะ อันนี้ก็สามารถที่จะ เอาไปใช้ได้ มันก็ใช้ง่ายๆเลยคิดอะไรไม่ออกก็ 1-3 ช้อนแกงต่อน้ำเปล่าซัดเข้าไปเลยกินเข้าไปเลย จริงๆถ้าเราวินิจฉัยได้ด้วยตอนนี้เรารู้สึกร้อนก็ใส่น้ำเปล่าหรือน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็น นะแต่ถ้าเรามีภาวะร้อนเย็นพันกันร้อนร้อนหนาวหนาวเนี่ย ก็ใช้ร้อนเย็นผสมกัน นะก็ใช้สมุนไพรนี่ผสมน้ำอุ่นเล็กน้อย นะอย่างนี้เป็นต้นนะถ้าเราเป็นภาวะ นะ เย็นเกินมันหนาวสั่นกระทบร้อนแล้วดีกระทบหนาวแล้วไม่ดีก็ เอาสมุนไพรนี้นะ น้ำสามพลังนี้ผสม สมุนไพรฤทธิ์ร้อนหรือน้ำร้อนจัดนะแล้วก็ดื่มเท่าที่รู้สึกสบาย เท่านี้นะก็จะนะช่วยบรรเทาอาการได้อย่างดีนะ ถ้าใช้แล้วถูกกันเราก็ใช้ไปถ้าใช้ไม่ถูกกันเนี่ยไม่ต้องใช้ใช้ปุ๊บโอ้มันไม่ถูกกันไม่สบายเลิกเลยถ้าใช้ถูกกันก็ใช้ไปเท่าที่รู้สึกสบายถ้าเท่าเดิมหรือแย่ลงหยุดเลยนะหลักการใหญ่ๆอยู่ตรงนี้ พี่น้องท่านใดสนใจก็ นะประสานไปที่ตลาดวิถีธรรมกันแล้วกันนะตลาดวิถีธรรมจะมีพวกพันธุ์ข้าวพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆนี้นะ ไปที่ Facebook ตลาดวิถีธรรมนะก็จะได้รายละเอียดหรือประสานในห้องฮอตไลน์นะท่านใดที่นะสนใจองค์ความรู้หรือว่าอาจจะขาดแคลน ทุนทรัพย์ต่างๆนะขาดแคลนอุปกรณ์หรือทุนทรัพย์ต่างๆก็ นะบางที่บางแห่งเราอาจจะจัดสรรไปได้นะตามเท่าที่เราพอมีทุนมีรอนก็ นอกจากตลาดวิถีธรรมแล้วก็ประสานไปที่สายด่วน แพทย์วิถีธรรมฝ่าวิกฤตโควิด -19 นะ ก็ประสานเข้าไปได้นะมีอะไรที่เราจะช่วยได้นะหนึ่งมีองค์ความรู้ที่จะช่วยในการ ดูแลสุขภาพตัวเองไม่ว่าจะเป็นโควิดหรือเป็นโรคอื่นๆเรามีงานวิจัยรองรับของเราอยู่แล้วนะอันนี้พี่น้องก็สามารถไปขอความรู้ได้อันที่สอง นะอันที่สองเนี่ยนะ บางทีเราอาจจะมีวัสดุอุปกรณ์บางอย่างที่จะสนับสนุนไปนะแจกจ่ายเจือจานออกไปได้ นะอย่างนี้เป็นต้น นะก็จะมีนะพี่น้องก็สามารถประสานได้นะ บางที่บางแห่งเราก็พอที่จะจัดสรรไปได้ถ้าที่ไหนขาดแคลนก็แจ้งเข้ามานะอะไรที่เราพอที่จะแจกจ่ายเจือจานไปได้เราก็จะทำนะตามอัตภาพของเรานะคงไม่สามารถที่จะแจกไปได้ทุกผู้ทุกคนทุกท่านนะทั่วประเทศไทยก็คงไม่ได้เราก็จะพิจารณาเป็นรายๆไปนะท่านใดที่มีความขาดแคลนก็จะได้ช่วยสนับสนุนไปเท่าที่เราพอจะ ส่งไปช่วยกันได้นะ หรือท่านใดจะสนใจจะซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆก็นู่นนะประสานไปที่ตลาดวิถีธรรมก็แล้วกันนะ Facebook ตลาดวิถีธรรม นะจะนะซื้อใบข้าวหรือซื้ออะไรอะไรนะไม่ใช่ใบข้าวใบข้าวไปทำเอาเองนะข้าวไร้สารพิษนะจะมีข้าวไร้สารพิษแพ็คจำหน่ายซองละ5 บาทนะข้าวไร้สารพิษซองละ5 บาท แล้วจะบอกวิธีเพาะด้วยนะบอกวิธีเพาะอยู่ในนั้นนะไปปรับ ด้วยเด้อนะแม่เดี๋ยวเขาจะไปหว่านไอ้เท่าไหร่นะ20-30 เม็ดต่อแปลงนาใหญ่ๆเนี่ยมันก็จะได้ 20-30 ต้นเท่านั้นนะหรือกระถางใหญ่ๆก็เยอะกว่านั้นก็ได้เนาะ นะเดี๋ยวไม่เป็นไรเราไปพิมพ์ปรับนะแต่โครงสร้างหลักได้แล้วล่ะอาจจะกระแซวไปงั้นนะจะใช้อันนี้เลยก็ได้หรือปรับหน่อยก็ดี นะปรับนิดนึงปรับว่า เอาไปหว่านห่างกันประมาณครึ่งเซนอย่างนี้พอละ หว่านห่างกันประมาณครึ่งเซนปรับแค่นี้เขาจะรู้แล้วพื้นที่เขาเท่าไหร่เขาจะคำนวณของเขาเองแหละทีนี้นะ อ้าวอันนี้ก็มีละนะมีข้าวไร้สารพิษจำหน่ายแล้วนะ ส่งข่าวถึงพี่น้องเรานะ มีข้าวไร้สารพิษจำหน่ายแล้ว นะพี่น้องซื้อข้าวไร้สารพิษไปนี่นะข้าวเปลือกนะข้าวเปลือกไร้สารพิษ นะจากเครือข่ายแพทย์วิถีธรรมเรานะจากเกษตรอินทรีย์เลิงนกทาตอนนี้เราแพ็คข้าวไร้สารพิษจำหน่ายแล้วซองละ5 บาทนะ อันนี้พี่น้องก็สามารถที่จะ สั่งซื้อได้ที่ตลาด เฟซบุ๊กตลาดวิถีธรรมนะ พี่น้องซื้อข้าวไร้สารพิษนี่จะได้ช่วยใครบ้างหนึ่งได้ช่วยตัวเองแหละนะให้มีข้าวไร้สารพิษไปเพาะทำ สมุนไพรใบข้าวนะทำสมุนไพรใบข้าวได้ นะ <coughs> นะพี่น้องก็จะได้สมุนไพรใบข้าวได้ด้วยตัวของท่านเองอย่างน้อยก็มีต้นสมุนไพรอุ่นใจไว้ที่บ้านแหละนะมีต้นสมุนไพรอุ่นใจไว้ที่บ้านของเรานะอ้าวอย่างนั้นนะมีข้าวไร้สารพิษด้วยนะไม่ใช่ข้าวเต็มไปด้วยสารพิษนี่ข้าวไร้สารพิษนะหนึ่งได้ช่วยตัวของท่านเองแล้วก็คนที่ท่านรักสองได้ช่วยเกษตรกรด้วยนะ ตอนนี้ก็เกษตรกรก็จะได้ขายข้าวได้นะเราก็ซื้อข้าวจากเกษตรกรมาจำหน่าย นะตกลงท่านก็ได้ช่วยตัวท่านเองด้วยได้ช่วยคนที่ท่านรักท่านห่วงใยด้วยแล้วก็ได้ช่วยนะเกษตรกรนะ ด้วยนะอ้าวก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะข้าวไร้สารพิษท่านใดสนใจก็เชิญนะติดตามข้าวไร้สารพิษกันได้เลยที่ Facebook ตลาดวิถีธรรมนะ อันนี้ ทีนี้นอกจากว่าเราจะเอามากินมาใช้แล้วเนี่ยนะ